สวัสดีค่ะ พบกับอิ่มเอม หุ่นไม่อยู่ หุ่นไปอ่านหนังสือ หนูก็เลยมารีวิวคนเดียว วันนี้หนูจะมารีวิวแคปซูลไดโนเสาร์ มันจะมีวิธีทำอยู่ข้างหลัง นี่ ตรงนี้ ขั้นตอนแรกก็คือให้เอาแคปซูลใส่ลงไปมันก็จะกลายเป็นรูปไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆ มันมีอยู่สี่สี คือสีเหลือง สีชมพู และสีเขียว แล้วก็สีฟ้า แกะกันเลยดีกว่า อุ้ย โอ้ย นี่มันเป็นเล็บตรงนี้ มันต้องแกะอะไรออกเนี่ย อุ้ย
อืม อย่างนั้นแหละ
แกะมาเลยเหรอ
อืม
อุ้ยมันยาวมากเลยอะ เอาออกมาแล้วมันก็จะเป็นตาตาอย่างนี้ ใส่น้ำเลยดีกว่า มันเป็นฟองน้ำอ่ะ มันเป็นหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าว่ามันจะเป็นหรือเปล่าวะ เนี่ยมันเป็นภาพแบบเนี้ย เป็นสภาพแบบเนี้ย หนูว่าเป็นนะ
ลองเอาสีอื่นเอาสีอื่น
อืม ฮะ
เอาตัวอื่นมาด้วย
เดาว่าจะเป็นตัวเนี้ย
ชื่ออะไร
อา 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 เอ อา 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 อะไรเนี่ย อา อา อะไรเนี่ย อา อายุธมั้ง อายุธ มันน่าจะเป็นตัวนั้นจริงๆอะ เทียบจากสภาพแล้ว ให้มันเป็นสีเหลืองตัวนี้ด้วย
เอาลองตัวตัวอื่น เอาตัวนี้มาตั้งโชว์ไว้ก่อน ครับพี่
ฮะ
อ่ะเอาตัวอื่นตั้งโชว์
นี่ต่อไปก็จะเป็นสีชมพูว้าย ตกพื้นอีกแล้ว ต่อไปมันก็จะเป็นเม็ดสีชมพูค่ะ
อืมถ้าใส่ทั้งแคปซูลเลยเป็นไง ลองใส่ดูสิ
ใส่ทั้งๆอันนี้นะ
เออลองดู เป็นอะไรไหม ไม่เกิดอะไรนะคะต้องแกะออก
ไม่เกิดอะไร ต้องแกะออก เฮ้ย มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่นะ โอ้ยแกะมันออก
ในรูปนี้เขาให้ใส่ทั้งแคปซูลเลยเนี่ย
แต่ตัวนี้มัน
ก็ลองใส่ไปทิ้งเอาไว้แล้วเอาสีอื่นอ่าเรามาดูอ่าตัวตัวอื่นด้วย เผื่อมันจะเด้งออกมาเองไหนดูตัวอันเอาสีอื่นมาด้วย
สีอื่นเอาออกมาน่ะเหรอ
เออดูตัวอื่นสีอื่นแล้วดูแล้วมันมีตัวอะไรบ้างใส่หลายๆตัวเลย
ใส่เข้าไปทีเดียว มันเหมือนน้ำยา
มันไม่ออกเนาะในรูปมัน
ในรูปมันให้ใส่ทั้งแคปซูล มันอาจจะต้องแบะออก
นี่มีไดโนเสาร์ตัวอะไรบ้างดู
มีสิบสองตัว แคปซูลก็มีสิบสองอัน
อืม
แกะออกดีกว่า และแกะออกยังไง เฮ้ยทิ้งไว้ดีกว่า มันเริ่มนิ่มๆอ่ะ
เหรอ
อ่า มันน่าจะระบายตัวมันออกมาได้นะ
อืมอืมเอาตัวอื่นออกนี่
เยลลี่ <laughs> นี่เหลืออีกสองแถบ เอาออกมาเลย ฉีกมาเลยนะ เอาสีอะไรก่อนดีอะ สีฟ้า สีฟ้ากัน
แคปซูลมันเละๆใช่ไหม
เฮ้ย มัน มันนุ่มๆอ่ะ เฮ้ย ดึงออกนะ
อืม โชว์ให้กล้องดู
เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นเยลลี่ อืมทิ้งไว้ตรงนี้นะ เฮ้ย นุ่มมาก นุ่ม มันนุ่มมากเลยค่ะ เอาแทบไม่ออกเลย เอาว่าหนูออกไม่ได้
แช่ไว้ เอาตัวอื่นลงมาอีก
อืมอันไหนนุ่มๆนะ ก้อนเนี้ย แกะมันออกมา ทิ้งไว้ก่อน
เอาตัวอื่นใส่ลงมาอีกสิเอาไปช่วยบอกว่าเอาตัวอื่นใส่อีกได้ยินไหมเนี่ย อยากเห็นแล้ว
สีเขียวอีกอันดีกว่า อืม ใส่ลงไปให้หมด ตัวนี้มันไม่ออกมา
อืม มันละลายน้ำได้
เฮ้ย นุ่มมาก
แคปซูลมันละลายน้ำได้
แกะไม่ออก เฮ้ย แกะออกละ เฮ้ย สีชมพูมันเป็นรูปร่างอย่างนี้ แช่ต่ออีกหน่อย ว้าว น่ารักอ่ะ อุ๊ย ตัวนี้มันตัวอะไรเดีย <laughs> น่ารักอ่ะ อืม ว่าจะได้ หนูว่านะ จะได้ตัวนี้อีกอะ หรือไม่ก็ตัวเนี้ย
ตัวอะไร ชื่อตัวอะไร
เดาว่าจะได้ตัว แพ พอ พาสโนอ่ะ นั่นแหละหนูคิดว่า
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน โชว์ดิ พัสโน
พาสโนเนี่ย เดาว่าจะตัวนี้ แต่มันน่าจะไม่ใช่อ่ะ
ยื่นมายื่นมาแหมยื่นมาดิ
สีชมพูเป็นสีชมพูใช่อีกหน่อย
ดูด้วย
นี่ผุ่นมาแล้ว น่านะ
ตัวสีฟ้าเป็นอย่างนี้คอยาว
ชื่อตัวอะไร
คอยาว
ชื่ออะไร
ไหนดูลักษณะก่อน ขอแช่ไปอีกหน่อยนะ ขอแช่ตัวสีฟ้านี้ไปอีกหน่อย
มันชื่ออะไร
ไม่รู้ว่าอิมเดาว่าตัวตัวเนี้ย ชื่อว่า this is a อะไรเนี่ย this a set this อะไรเนี่ย
อ่านไม่ออก แกะน้ำแคปซูลแคปซูลออกมาหน่อย
มาเดี๋ยวอิมแกะเอง โอ้ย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  อาแกะไม่ออก ตายแล้วเราตายแล้วเราไม่น่าแช่ไปเลย
อุ้ยลื่นมากเลย
เออมันเลื่อน
แคปซูลมันละลายน้ำ ลื่นมาก
ใช่ พี่อุ่นนี่มาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยแกะออกมามันก็เป็นรูปร่างอย่างนี้แล้ว แกะมาแกะมาเจ้าเจ๋อแกะออกมาเถิด ออกมา
ที่จริงเรารอให้แคปซูลมันละลายออกไปหมดเลยก็ได้นะ
เออจริง
ไหนมีตัวอะไรบ้างน่ะที่เหลือ
ที่เหลือมีตัวอะไร
ที่มันที่มันที่มันพองมาแล้วเอาออกมา
ตัวนี้มันเป็นตรงนี้มันเป็นหน้าอันนี้ไม่ใช่คอยาวอันนี้มันเป็นหน้าของมัน
อืมชื่อตัวอะไรยังไงบอกดิ
ไหนขอดูลักษณะก่อน ให้ว่า
ช่วย
หนูว่านะว่าจะเป็นตัวเนี้ย
ตั้งไม่ได้
อืมตัวเนี้ย มันชื่อว่า พอ พัท พาสโนพาสโน เฮ้ยตัวนี้อ๋อตัวนี้ชื่อว่า ซิสยูซิสซิสอะไรเนี่ย ซิสซิสอา ชื่อเนี้ย
แคปซูลพอมันละลายมันเหมือนเยลลี่มาก
อันนี้มันตั้งไม่ได้อะเด เฮ้ยตัวนี้ ได้แล้วได้แล้วมันชื่อว่า this this ho you this ho you ตัวนี้ ก็คือตัวนี้เลย
นิดโฮยู
ตัวสีเขียวน่ารักอะ นี่อีกสองอัน หนูขอแกะ ใส่ลงไปให้หมดนะ ตัวนี้มันยังไม่เผยตัวเลยเหรอจ๊ะ แกะมันออกมาก็ได้ เฮ้ยมันเหมือนตัวด้วงเลยอะตัวเนี้ย เหมือนด้วง เหมือนด้วง แต่ที่จริงมันเป็นไดโนเสาร์
ไม่ใช่ นี่เจอตัวใหม่ละ อันนี้น่าจะเป็น ไอตัวสีฟ้าเนี้ย น่าจะเป็นอันนี้นะ
เอาบาแกะให้หน่อย
น่าจะเป็นไอตัวเนี้ย
ไหนตัวไหน ตัวไหน
ชื่อ โอวิลาโพโตอะไรสักอย่าง
แกะให้หน่อย
อ่านไม่ออก
ไหน ตัวไหนนะ ตัวนี้คือตัวไหน นี่คือตัวนี้
รอให้มันพองเต็มตัวก่อน
โอพัทโท โอพัทโท
โอ้พระเจ้า
อ่ะมันจริงนี่นา เนี่ยตัวนี้ตัวแรกนี่สุดยอดเลยนะ
ขยับเข้าไปหน่อยเดี๋ยวกล้องไม่เห็น
น่ารักมากเลย เนี่ยอยากได้ตัวนี้มากเลยอ่ะ อยากได้ตัวเนี้ยมาก อยากได้
ท่านผู้ชมจะไม่เห็นเพราะมันไกลเกิน
เฮ้ยตัวนี้ก็คือตัวของตัวเนี้ย คือตัวนี้นะ ชื่อว่า This Ado This Ado ไหนตัวนี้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 
ตัวนี้ตัวเดิมหรือเปล่า
ไหน ตัวนี้มา
มีแคปซูลอีกอันหนึ่งยังไม่ได้แกะ
รู้ละตัวไหน ทีโชเพน ทีโชเพน
ที่จะเป็น
ตัวนี้นะ
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยสักคำ
ใช่ นี่คือตัวนี้นะ
ใช่ตัว
ตัวนี้ มันแปลกประหลาดและตัวเล็กที่สุด หนูเดาว่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนก คือชื่อว่า พัท
มันลอยน้ำ
อาโด เพทอาโด นี่คือชื่อตัวนี้
แพทอาโดแปลกมากชื่อ
แปลกก็สีแปลกก็สี
ก็เราอ่านไม่ออกก็เลยแปลก
โอ้ยทำไมอันนี้มันแกะไม่ได้ได้ยังไงเนี่ยว้ายตายอะไรหยิบไม่ได้
ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ไหน
ตัวนี้ก็คือ
ไม่รู้สึก
มันใกล้ไป
ตัวนี้ก็คือตัวตัวตัว
ตัวดัดดัดดัด
ตัวอะไร ตัวอะไร ไดโนเสาร์แปลกมากเลยมีอยู่สามขา
นะ
ปกติมีสี่ขา ตัวนี้ก็มีสามขาก็น่าจะเป็นตัวนี้
แกะให้หน่อย
เอ๊ะหรือตัวไหน ตัวนี้ก็มีสามขา เนี่ยมีสามขาหลายตัวเลย
พูดไหนขอดูหน่อย เจอแล้ว ที่เราเดาผิดไปที่หนูว่าอันเนี้ยเป็นหลายตัวก็เพราะว่าตัวนี้นี่เอง ตัวนี้มันแปลกเพราะมันมีตรงนี้ นี่ตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะ มันชื่อว่า แพท แพทอะโทลแพทอะโทล นี่คือตัวนี้นะ ส่วนหนูชอบตัวนี้ นี่อยากได้มากตัวนี้ น่ารักมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดตัว ไอ ด้วยนะบ๊ายบาย